สวัสดีกันด้วยนะคะพอดีฉันหน่อมแอม Channel อีกครั้งซึ่งวันนี้เราอยู่กับเกม Tales Runner ซึ่งวันนี้เรามีแขกรับเชิญคือ Monster Day Channel นะคะ ขอเตียงหน่อยดิ
ยินดีที่ได้รู้จักนะ
ตัดเสียงทำไม โอ้โห ขอบคุณสำหรับคำเมื่อกี้ แรงมาก ตอนนี้ตัวก็มีสามตัวนะคะ มีหมิงหมิง มีชิโฮ แล้วก็มีเบลล่าค่ะ ซึ่งใช้เบลล่าเป็นหลักเนื่องจากโดนใครบางคนแถวนี้เรียกเป็นตุ๊ดนะคะ เวลาที่ใช้ชิโฮนะคะ ก็เลยต้องเปลี่ยนจริงๆนะ โอ้โห ผู้หญิงนะ คือคล้ายๆ รีบเล่นเถอะ รีบเล่นเถอะ ไมบุ๊กดิฉันไม่มีอะไรมาก มีแค่พิเศษอย่างเดียว มีเป็นชิโฮ ส่วนทั้งหมดก็ มีแค่นี้ เอากดแล้วกำลังดูเทลบุ๊กจะบอกว่าแหวน แหวนอัพเป็นเลเวลสี่ได้ แต่ว่าอัพ แต่ไม่ได้อัพ เหตุผลเพราะว่า แคสจะหมดแล้ว อืม เออ มาดูความกากของเราสองคนกัน จึก เอ้า กดผิดตัว กดผิดเป็นกด X ก็รอกันมั่งดิ โอ้ เซ็งเซ็งเซ็ง เอ้า เคยรอ รออยู่ตรงจุดที่มันจะสิ้นสุดแล้ว
Double jump
ชาติหน้ามากเลยนี่ แกวิ่งไปจะครึ่งแล้ว แถมกระตุกด้วยเขากระตุกอ่ะ
เย้
ตายมันก็กระตุกอย่างนี้เหรอวะ
เย้ Double jump
ไม่ นี่สะกดแซดดีๆและ แล้ว